รู้ว่าจริงหรือปลอมแต่ใจมันยอมยอม
อ้าวคุณพี่ขา
ฮะ
รอขับเลยบ้านพี่จิ๋มไปแล้วค่ะ
คุณน้องคุณน้องก็รีบตามไปสิคะอย่าให้คลาดสายตาจะได้รู้ว่าไอ้ละออน่ะมันไปไหนเร็วๆสิคะคุณน้อง
ค่ะจัดให้ค่ะ
เฮ้ยเร็วๆค่ะมันไปไหนเราก็ไม่รู้เห็นไหมคะ
ไอ้ละออมันมาที่นี่จริงๆด้วยคุณน้อง
มาที่นี่จริงแต่ไม่รู้ว่านัดผู้หญิงไว้ในบ้านจริงหรือเปล่าด้วยนี่สิคะ
นั้น ตามไปดูมันเลยค่ะไปคุณน้องเร็ว
คุณลุงครับ ช่วยกระจายข่าวให้รู้กันทั่วๆเลยนะครับว่าตอนนี้เรากำลังจะตั้งชมรมมาแล้ว อ่า ชวนผีทั่วราชอาณาจักรมาสมัครให้หมดเลยนะครับอ่าสมาชิกยิ่งเยอะยิ่งดีครับท่านลุง
คุณพี่คะ
ครับใช่ครับอย่างนั้นแหละครับ
ละออพูดกับใครอ่ะ
เพราะว่าเราจะทำกันเป็นแบบขบวนการ
ก็มันบอกว่ามันเห็นผีมันอาจจะพูดกับผีก็ได้ค่ะคุณน้อง
ละออเห็นผีจริงเหรอคะ
อันนี้คุณพี่ก็ไม่รู้หรอกนะคะ คุณพี่ไม่สนหรอกค่ะ ขอเพียงแต่ว่า มันน่ะ ไม่นอกใจคุณพี่คุณพี่ก็พอใจแล้ว
งั้นคุณพี่คงสบายใจสิคะที่ในนี้ไม่มีผู้หญิงอะ
สบายใจมากเลยค่ะ คุณน้องค่ะ
ค่ะ
กลับบ้านกันเถอะค่ะคุณพี่จะไปทำกับข้าวให้ละออมันกินตอบแทนที่มันไม่นอกใจคุณพี่ <laughs> ไปเถอะค่ะคุณน้อง
ค่ะ
มันดีขึ้นครับ ครับลุง ครับ โอ้ย ดีนะที่เจอป้อมอะไม่งั้นโดนเมียจ๋าตีหัวแตกไปแล้ว
โอ้ย ไปไหนกันหมดเนี่ย อืมเฮ้ย จิ้ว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  อืม พี่คนสวยไม่อยู่
หยุดเลยป้อม พี่ๆเขาอ่านหนังสือสอบกันอยู่ อย่าไปยุ่งกับเขา
โอ้โห ยังไม่ยุ่งเลยนะ
แต่ถ้าปล่อยให้ยุ่งก็ยุ่งทั้งบ้านพอดี เล่นหลังบ้านไป ติดป้อม ไป
ทำอะไรอ่ะ
พี่กำลังจดรายการว่าต้องแลกของอะไรเขาชมรมบ้าง
อ้าว นี่ชวนเรามาแต่ตัวเองทำงานแล้วนี่จะเล่นกับใครอ่ะเนี่ย
เล่นคนเดียวไง
อืม ฮะ ไม่ จริงตุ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 ริง โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้หมุน
ป้อม ป้อมเป็นผีมานานเท่าไหร่แล้ว
จ้ะ ก็ ประมาณสามเดือน
ฮะ ไม่เห็นนานเลยเนอะทำไมป้อมถึงใช้พลังเก่งจังเลยอะ
พลังอะไร
แหมก็ พลังเดินทะลุประตูรั้วพลังหยิบไม้พลังหยิบก้อนหินแล้วก็ ต้องหลายๆอย่างอะ
อืมอยากทำอะไรก็ทำไม่เห็นต้องใช้พลังอะไรเลย
พี่ก็อยากทำอะไรแต่มันก็ ทำไม่ค่อยได้อะ ป้อม สอนพี่หน่อยดิ
เป็นถึงด็อกเตอร์ทำไมต้องให้เด็กสอนด้วยคนอื่นเขาก็ไม่เห็นต้องให้ใครสอนเลยเขาก็ทำกันได้ทุกคนแหละ
ฮะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนป้อมนี่ผีตัวอื่นก็ ทำแบบป้อมได้หมดเลยเหรอ
อืม
ฮะ
ไม่ต่อเลย เมืองมีอีลามีพระราชาโตขัน มีกระทะใหญ่ไว้ทอดไข่พระราชา
แขนซ้ายมาขาขวาแล้วขึ้นมาเกาะหน้าอกร้ายต้องโดนชกด้วยหมัดขวามหาปลัย ชกเสร็จต้องใส่เกราะกั้นระเบิดที่หลังไหล่แขนขวาขามัดซ้ายจะทำให้ชนะเออ
คุณพัดค่ะ
รอบหนึ่ง
คุณพัด <laughs> ดูสิคะว่าใครมาเอ่ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกอล์ฟเจนนี่เฮ้ยมานี่แล้วมานี่เรามาเล่นกัน <laughs> เฮ้ยแล้วที่เมื่อกี้กดกริ่งก็คือกอล์ฟกับเจนนี่เองเหรอ
ค่ะ
เออเฮ้ยโอ้ เฮ้ยมาเล่นกันเร็วนี่ของเล่นที่ลุงดนูซื้อให้พี่มีเพียบเลยมาเร็วมาเล่นกันแล้ว โอ้ หาเลือกเลยเอาตอนไหน
คอแห้งค่ะ ก๊อฟก็คอแห้งครับ พี่นกช่วยเอาน้ำดื่มให้เจนนี่หน่อยได้ไหมคะ
ป้าน้อยสั่งไม่ให้พวกคุณอยู่กันตามลำพังนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะนัดกันหนีออกจากบ้านอีก <laughs> แล้วถ้าเกิดว่านกไปเอาน้ำในครัวคุณก็ต้องไปกับนกด้วยนะคะ
เจนนี่ไปเอาน้ำดื่มเองได้ค่ะส่วนพี่นกอยู่กับพี่พาและก็ก๊อฟนะคะ
อ๋อค่ะ
<laughs> เออ
อุ๊ย
<laughs> เออ
มาค่ะมาค่ะ
เฮ้ย
น้ำของก๊อฟ
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ อ้าว แล้วของคุณเจนนี่ล่ะคะ
เจนนี่ดื่มมาจากในครัวแล้วค่ะ
โอ้โห คุณเจนนี่นี่เก่งจังเลยนะคะดูแลตัวเองได้และยังดูแลคนอื่นได้ด้วย
คุณพ่อคุณแม่บอกว่าถ้าเราไม่ดูแลตัวเองเราก็จะดูแลคนอื่นไม่ได้ค่ะ
อืม ค่ะ <laughs> ค่ะ น้ำค่ะ
ก็ไม่หิวน้ำครับ
อ้าวตะกี้ยังบอกคอแห้งอยู่เลยนี่คะ
ก๊อฟ หิวครับหิว
อ๋อค่ะ
พี่นกอยู่จะบอกพี่พัดได้ยังไง พี่พัดพี่พัดครับพี่พัด
ฮะ อะไรเหรอ
เป็นความลับ
ความลับเหรอเฮ้ย อ๋อ เออ
เที่ยงคืนเจอกันที่หน้าบ้านพี่พัดเจนนี่จะพาไปตามหาพี่พงษ์
เฮ้ยฮะ
อะไรเหรอคะ
เล่นกันครับ
อ๋อค่ะ
ไปครับ
ยังไงฉันก็ไม่ยอมแพ้หรอกนะฉันจะต้องหาวิธีไล่คุณออกจากบ้านนี้ให้ได้
เฮ้ยโจร
เฮ้ยพี่ดา
ทำข้อสอบไม่ได้นึกถึงผมแล้วกัน ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้พูดคนเดียวแต่ คนเขาก็คิดว่าคุณบ้าอยู่ดีครับเพราะว่านั่งตาขวางอยู่ตลอด